คืออย่างที่ทุกคนอยากเห็นเนาะแบบเอ้ยบอลสั้นเยอะหน่อยบอลทับบอลแทรกเยอะหน่อยวันนี้ก็จัดไปทุกหน้าเลยทุกหน้าเลยทุกกระบวนท่าเลยคือ
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นสามเม็ดไหลหลังซ้อนไหลหลังอะไรอย่างเงี้ยก็คือจัดมาให้หมดแล้ว
แล้วตี basic คือไม่ได้เงินเอ้ยไม่ได้เงินไม่ได้แต้มไม่ได้กินไม่ได้กิน
ไม่ได้อุ้ย อุ้ย อุ้ย มีเดิมพันเปล่ามีเดิมพัน
เออ
มันก็ต้องมีบ้าง
วันนี้ใครให้โบนัสพิเศษมั้งคะ
คุณหมอ
คุณหมอ
วันนี้เป็นคุณหมอค่ะ
หมอ
คุณหมอประจำทีม
คุณหมอ คุณหมอว่าไงบ้าง
ใช่
คุณหมอบอกว่าใครเสิร์ฟ
บล็อก
ace ใครบล็อกได้ ลูกละ200
ลูกละ 200
อุ้ยเยอะอยู่นะ
ทุกคนแบบทุ่มเทมากวันเนี้ย
เยอะหน่อย คือมาเลยถึง
วันนี้แขนแข็งแรงเป็นพิเศษเลยวันนี้
ขนาดพรพันธ์อะ ใช่พรพันธ์ไม่บล็อกไม่ถึงยังต้องเอาอ่ะต้องเอาอ่ะต้องบล็อกให้ถึงอะมีทัดบ้างแหละนิดนึงน่าจะได้ 50 บาท
วันนี้ คนดูค่อนข้างเยอะถ่ายทอดด้วยแล้วก็กำลังใจในโซเชียลก็แรงมากอ่ะให้แต่ละคนพูดถึงกำลังใจแล้วขอบคุณคนที่เชียร์หน่อยเอาเริ่มจากครูก่อน
ค่ะก็สำหรับชมพู่นะคะก็ขอขอบคุณมากค่ะเป็นตัวแทนน้องๆขอบคุณแล้วก็ ดีใจที่ได้มอบความสุขให้คนไทยนะคะ
ค่ะบีมก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทยนะคะ ที่ยังติดตามแล้วก็เชียร์เราตลอดนะคะพรุ่งนี้ก็เหลืออีกแมตช์หนึ่งก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปค่ะ
ค่ะ พวกเราก็จะทำเต็มที่นะคะ จะไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังแน่นอนค่ะ รอชมกันเลยค่ะ
อ่ะขอท่าน่ารักคนละหนึ่งท่าอ่ะพร้อมกันเลย สมาธิค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
คิมิโนโตะมาก
อ่ะแล้วแก้ว